สวัสดีครับ วันนี้ผมเต่านินจาเนี่ยนะฮะ อยากจะถาม นักการเมืองพรรคการเมืองนะครับ สักหน่อยหนึ่งนะครับ อยากจะถามว่า ไอ้ที่พวกพวกคุณเนี่ยนะ ไอ้ที่พวกคุณเนี่ย นะณเวลานี้เนี่ย พยายามวิ่งเข้าหากลุ่มชาติพันธุ์พยายามดึงชาติพันธุ์มาลงสมัครสส พยายามที่จะ หาเสียงกับชาติพันธุ์เพื่อที่จะเป็นฐานเสียงพวกมึงหลอกเขาหรือเปล่ากูถามจริงๆอ่ะนะ ไม่ว่าไอ้หัวหน้าพรรคการเมืองใดๆก็ตามไม่ว่าไอ้นักการเมืองตัวไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นไอ้ที่ว่าที่จะลงสสก็ตามเนี่ย ที่ไปสมัครกันเนี่ยหวังเงิน หวังอำนาจหรือหวังที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์กันแน่ ก็เขาหลอกกันเนี่ยมึงดูนะ มึงดูภาพเนี่ยที่กูลงให้เนี่ย เนี่ยเขาหลอกกันเรื่องทำบัตรทำใบเสียเงินเป็นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเป็นแสน นะครับพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันช่วยเหลืออะไรกัน แต่ถึงเวลาที่จะไปหลอกเขา ระยะเวลาที่ผ่านมามึงทำอะไรกันอยู่ หลายคนมีอำนาจ นะหลายคนสนิทกับนายกรัฐมนตรี นะครับหลายคนเป็น ผู้นำอยู่ในชุมชนที่เป็นชาติพันธุ์นี่แหละครับ แล้วมึงช่วยเหลืออะไรเขา เนี่ยเอกสารหลักฐานชัดเจน อย่างที่กลัวมาลงให้ดูเนี่ย พวกมึงดูเสียนะครับ ไม่ใช่ถึงเวลาเคาะกะลาให้หมาดีใจ นะถึงเวลาจะเลือกตั้ง พวกมึงก็มาบอกว่าถ้าเลือกเราจะทำนั่นทำนี่ก็ไอ้ที่ผ่านมามึงทำเหี้ยอะไรกัน นะครับเพราะงั้นอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์เลยนะครับว่า สิ่งที่พวกคุณทำกันเนี่ย มันเหมาะมันควรหรือเปล่า นักการเมืองพรรคการเมือง นะครับไม่ได้ใส่ใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์อย่างจริงจังเลย แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยจะไปหลอกเขาอีกจะหลอกแดกเขาอีกไอ้บางพรรคจะหลอกให้เขาลงออกมาร่วมกันล้มเจ้า ไอ้บางพรรคอยากจะได้ฐานเสียงจากกลุ่มชาติพันธุ์ นะฮะ ก็นำเอา กล่าวอ้างว่าเป็นแกนนำอย่างนู้นอย่างนี้ไปสมัครสส และไอ้ตัวจริงที่เขาเสนอไปเนี่ยมึงไม่ฟังมึงไม่เอา และคนที่ทำงานจริงๆอย่างสสสุธาประทีป ณ ถลางเนี่ย เขาทำงานตรงนี้มา สามสี่ ปี ไอ้ห่าไม่ใช่เพิ่งมาทำอย่างพวกมึง สองสาม เดือนจะเลือกตั้งไอ้เหี้ยแม่งหลอกเขามาสมัครเป็น สมาชิกพรรค มึงคิดยังไงกูถามจริงๆอ่ะ นะฮะเนี่ยภาพที่ลงให้ทั้งหมดให้ดูเนี่ยนี่คือขบวนการค้ามนุษย์ นี่คือขบวนการหลอกลวงประชาชน แม้กระทั่งทำบัตรประชาชนปลอมแม้กระทั่งทำบัตรหัวศูนย์ นะ ก็ท่านสุธากับผมเต่านินจาเนี่ยไอ้เหี้ยกูจับมาแล้ว นายอำเภอเวียงแหง แล้วถามว่ากระทรวงมหาดไทยทำอะไรกันอยู่ท่านอนุพงษ์ทำอะไรครับ นะครับ ไม่ดูแลแก้ไขปัญหาแต่ถึงเวลานี่มาเคาะกะลาให้เขามาเพื่อที่จะเลือก อยากได้ฐานอยากได้เสียงอยากได้คะแนน แต่แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรกันเลย หยุดโกหกหลอกลวงเขาเสียทีหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสสในพื้นที่เนี่ย ภาคเหนือเนี่ย นะฮะ มีทุกเขตแล้วครับที่เป็นสสและมึงช่วยเหี้ยอะไรเขาอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย นะจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย พะเยาแพร่น่าน มึงหลอกเขาชิบหายไวป่วงเลยเฮ้ย เออไอหาไม่อายหมาเลยเหรอวะถามจริงๆ เห็นเขาเป็นคนโง่เลยครับ กูเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเขาโดยที่ไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรเลยสักบาท ไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่อาเซียที่ไหนทั้งสิ้น เป็นเพียง นักข่าวจนๆคนหนึ่งเป็นเพียงประธานมูลนิธิเล็กๆนะครับ ที่ช่วยเหลือเขา แต่พวกมึงเป็นนักการเมืองใหญ่โตไอ้เหี้ยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่งานไม่ทำถึงเวลาหลอกเขา ดูเอาครับ ว่าภาพทั้งหมดเนี่ยของจริงครับ คนอย่างผมไม่เคยเอาของเหี้ยๆอะไรมาหลอกใครหรอกครับ นะเพราะฉะนั้นบอกกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เลยครับว่า อย่าเชื่อไอ้พวกพรรคการเมืองไอ้พวกนักการเมืองเหี้ยๆพวกเนี้ยนะที่จะไปหลอกลวงพวกท่านเนี่ยนะครับถ้าแน่จริงมาคุยกับผมสิครับ และทำตามวิธีการที่ผมกับท่านสสสุธาทำสิเราถึงจะเชื่อว่าท่านตั้งใจช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่แท้จริงถ้าไม่ใช่แบบนี้แสดงว่าพวกมึงตั้งหน้าตั้งตาจะหลอกเอาคะแนนคะแนนเสียงเขาอีกแล้วนี่คือความชั่วช้าอัปรีของพรรคการเมืองและนักการเมืองครับผมฟันธงแบบนี้ครับ